อืม นี่มัน
ประมาณครึ่งปีก่อนเราพบคลื่นผิดปกติแถวเทือกเขาร็อกกี้พอพวกเราเข้าไปสำรวจจึงได้พบกับสิ่งนี้มานะครับ
นี่ และไอ้เจ้าสิ่งนี้มันคืออะไรกัน
ตอนนี้เราก็ยังตรวจสอบไม่ได้เลยครับแต่จากการวิเคราะห์ มันมีองค์ประกอบแบบเดียวกับสิ่งที่หลงเหลือ ยานอวกาศที่อยู่ที่เลลิก บางทีมันอาจจะเป็นชิ้นส่วนหนึ่งของสิ่งที่หลงเหลือที่ระเบิดไปแล้วที่ภูเขามินาคามิเมื่อปีที่แล้วก็เป็นได้นะ
ชิ้นส่วนของสิ่งที่หลงเหลือ
ของชิ้นนี้ปัจจุบันได้ถูกย้ายไปอยู่ที่เดซี ที่ฉันอยากจะให้ท่านไปที่เดซีก็เพื่อจะได้ไปช่วยกันวิเคราะห์เจ้าสิ่งนี้นี่แหละ
ตอนดักแด้ที่มีชีวิต
ข้าก็ยังไปจากที่นี่ตอนนี้ไม่ได้อยู่ดี เพราะการทดลองเพิ่มโซอานอยด์ที่โตเกียวเป็นเรื่องที่สำคัญมาก อีกอย่างไอ้เจ้าแอมท็อปนั่นมันก็ยังอยู่ที่โตเกียว ไอ้เจ้านั่นจัดการกับโซอานอยด์ของเราไปตั้งหลายตัว เพราะเหตุเนี้ย ข้าจึงต้องจัดการสร้างโซอานอยด์เพื่อจัดการมันไง
พวกเรารีบติดตั้งระเบิดไปตามที่ต่างๆโรงงานนี้จะได้ไม่สามารถซ่อมแซมได้อีก
ครับผม
ครับผม
หืม
พวกแก คิดว่าจะสู้กับฉันได้อย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยไอ้เจ้าปีศาจเอานี่ไปกินซะยิงมันเลยยิง
ไอ้พวกโง่ของแบบนี้ใช้กับไฮเปอร์โซนไม่ได้แล้วนี่
เฮ้ย
แก อืม หน่อยแน่
ฮะหัวหน้า
ถอนกำลังได้ที่นี่ก็ไม่มีเหรอเนี่ย แต่แค่ในอเมริกาก็มีสถานีวิจัยอยู่ถึงสิบเจ็ดแห่งแล้ว ต้องเอาสิ่งนั้นมาให้ได้ ก่อนที่พวกมันจะรู้ตัวจริงของเรา ต้องเอาเจ้าหมอนั่นกลับมาให้ได้ ได้ข่าวว่าสถานีย่อยของเราถูกทำลาย ถ้ายังไงเรื่องนี้ฝากนายจัดการด้วยนะพวกชู
หรือว่า ไอ้เจ้านั่นมันยังมีชีวิตอยู่ ดูเหมือนว่าฟุคามาจิโชจะยังไม่กลับมาที่นี่นะ แต่เรื่องแค่นั้นไม่น่าจะทำให้ Guyver ตายได้ ถ้ามันยังอยู่ มันจะต้องกลับมาที่นี่อย่างแน่นอน จนกว่าจะถึงตอนนั้นเราจะต้องจับตาดูพวกนี้ไปก่อน
ได้อะไรเพิ่มหรือยังคะ
ยังเลย
งั้นเหรอ จนป่านนี้แล้วโชยังไม่กลับมาหาพวกเราสักที เอ่อ คุณชิสุ จำได้ไหมคะ ก่อนหน้านี้คุณชิสุก็เคยกุมมือฉันไว้แบบนี้เหมือนกันนะ มือที่อบอุ่นของคุณ ขอให้กำลังใจฉัน ทำให้ฉันมีพลังใจ คุณชิสุเองก็ต้องทำได้เหมือนกันนะคะ
ฉันจะทำให้ได้ จะพยายามให้ได้เหมือนอย่างที่มิสกิพูด
เราตามหาข้อมูลขนาดนี้ ยังไม่พบร่องรอยของโชกับมากิจิมะเลย หัวหน้าครับของที่เราตรวจหาพบแล้วครับ อยู่ที่เดซีครับ
เดซีเหรอ อาณาเขตที่ติดต่อกับอิสราเอลน่ะเหรอ
ใช่แล้วครับของที่ว่าเนี่ยถูกค้นพบที่ร็อกกี้ หลังจากนั้นถูกนำไปที่สำนักงานใหญ่ที่อาริโซนาจนเมื่อสองเดือนก่อนพบว่ามันถูกย้ายไปที่เดซีซึ่งเป็นสถานที่ค้นคว้าวิจัยทางด้านระบบจิตใต้สำนึกนะครับ
ที่เดซีงั้นเหรอ เข้าใจละ ที่นั่นคงเป็นสถานีที่ใหญ่ที่สุดในโลกแน่
หัวหน้าครับ ของที่ว่ามันคืออะไรกันครับ
เพื่อนของฉัน
เพื่อนเหรอ
อะฮะ ยานอวกาศ ช่วยพาทุกคนไปที่ไหนก็ได้ที่ปลอดภัย ฝากด้วยนะ
ฟุคามาจิ ฮะ แต่มัน ทรงกลมเหล็กทั้งสองลูกนั้น มันกำลังรวมตัวกันแล้ว ที่นี่มาที่ไหน เราเป็นอะไรไปนะ ที่นี่มาที่ไหนกัน บรรยากาศเบาบางอย่างไม่น่าเชื่อที่ร่างกายเรายังฟื้นไม่ปกติก็เพราะสิ่งนี้หรือเปล่านะอากาศที่ดูแห้งแล้งไปหมดนั่นนะ แล้วฟุกามาจิเป็นไงบ้าง หรือว่าเขาจะอยู่ข้างในนี้ เออบ้านะ ไม่มี ไม่มีฟุคามาจิอยู่เลย ที่เจอมีแต่ control metal ของ Guyver หนึ่งกับทรงกลมเหล็กของยานอวกาศ เขาจะมีชีวิตอยู่ สิ่งที่อยู่ในดักแด้กำลังพัฒนาการไปอย่างเป็นอะไรสักอย่างแต่ทำไมฟุคามาจิถึงไม่ฟื้นมาเหมือนเรานะ นั่นมันเออ
ฮะ อืม สาเหตุที่คลื่นแม่เหล็กผิดปกติก็เพราะเจ้านี่เองครับ
ดีมากเอามันกลับไป
ครับ
บ้าเอ้ยสภาพร่างกายเราตอนนี้ จากนั้นครึ่งปี ตอนที่เรารู้ตัวว่าที่นี่คืออเมริกาเหล่ามนุษย์ที่ไม่พอใจการครอบครองของโครนอสก็รวมตัวกันหลังจากนั้นเราจึงได้ตั้งกองกำลังสายฟ้าแห่งเซอุสขึ้น อดใจรอก่อนเถอะนะ ฉันต้องเอานายกลับมาให้ได้ฟุคามาจิ ที่แท้ก็อยู่ที่เดซีนี่เอง เราจะต้องสะสางเรื่องนี้ให้ได้
น้ำในทะเลได้กลายเป็นน้ำคร่ำอย่างที่ต้องการแล้วครับ และที่นี่ได้รวบรวมสิ่งที่หลงเหลือจากภูเขามินาคามิมาด้วย แล้วเราได้ทำการเพาะเลี้ยงกลายเป็นพันธุ์ขึ้นมาใหม่แล้วครับ ถ้าเราทำสำเร็จเราจะสามารถนำไปใช้งานได้จริงอย่างแน่นอนทีเดียวครับ ไม่ผิดหวังครับ
อย่างนั้นเลยเหรออืมแบบนี้นี่เอง ว่าแต่ไอ้เจ้าดักแด้ที่ว่าน่ะมันอยู่ที่ไหนเหรอ
อ๋อครับครับครับผมจะพาไปชมครับ สิ่งนั้นนอกจากเราจะรู้ว่ามันยังมีชีวิตอยู่แล้วแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยไม่รู้เลยแหละครับ
ไอ้เจ้านี่นั่นเหรอ
ภายนอกมันแข็งแกร่งมากครับ อีกทั้งยังยังมีคลื่นแม่เหล็กที่แข็งแกร่งมากอีกด้วยนะครับ และไม่ว่าเราจะใช้สแกนเนอร์ชนิดไหนจะทำยังไงก็ไม่สามารถตรวจสอบข้างในได้เลยเลยครับ คือว่าเอ่อ เอ่อเดี๋ยวดรครับดรครับ
แกดูอยู่เฉยๆดีกว่านะแต่แต่วาคัสเป็นผู้ที่มีพลังในการมองผ่านสูงสุดในหมู่ของพวกฉันเลยล่ะนะ เป็นไงบ้างครับ
ไม่เห็นเลยขนาดพลังมองผ่านทะลุของข้ายังมองเห็นได้แต่เพียงภาพเบลอๆรู้อย่างเดียวสิ่งที่อยู่ข้างในมันกำลังค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปแม้จะเล็กแต่ก็จับคลื่นสมองได้
จับคลื่นสมองได้งั้นเหรอ
เป็นดักแด้ที่ไม่รู้ว่ามันจะกลายเป็นยังไงต่อไปยังไง
อะไรนะ
เพียงแต่ว่าแค่พอข้าสัมผัสก็รู้สึกว่าไม่ค่อยดีเลย รู้สึกสังหรณ์ใจไม่ค่อยดีเลยเกี่ยวกับไอ้เนี่ย มันอาจจะเป็นของที่อันตรายก็ได้ วันพรุ่งนี้ข้าจะลองแยกส่วนของมันออกมาดู ด็อกเตอร์วาคัสคนเนี้ยจะขอตรวจสอบตัวจริงของมันด้วยตัวเองล่ะ พลัง พลัง อยากได้พลังมากกว่านี้ เจ้านั่นน่ะมันเก่งมาก มันไม่เหมือนศัตรูที่ผ่านมาเลย แบบนี้เราไม่มีทางชนะมันได้เลย ตัวเราในตอนนี้ ไม่อาจจะปกป้องมิสกิแล้วก็คุณเทซึโร่ได้เลย อยากได้พลังมากกว่านี้ ต้องสร้างร่างกายที่แข็งแกร่งกว่านี้ ใครกัน ตามเรามาอยู่ตลอดเวลาเลย ที่นี่ดีไหมนะ โผล่หัวออกมาได้แล้ว
ไม่ได้เจอกันนานนะแอมท็อป
หืมนี่แก <laughs> เซ็กโท งั้นเหรอแกนี่เอง <laughs> ว่าแต่ว่าแกมีธุระอะไรกับฉันอย่างนั้น
ก็รู้อยู่แล้วเนี่ยฉันจะมาแก้แค้นให้กับเพื่อนทั้งสามคนแล้วก็แขนซ้ายที่แกกินไปด้วย
แล้วแกจะทำได้ไหมล่ะไอ้โง่
ทำได้เด้เพราะจัดการกับแกฉันได้เปลี่ยนร่างไปมาแล้ว
อย่างนั้นเหรอร่างแบบเนี้ยฝีมือเจ้าวาคัสแน่
อย่าอยู่เลยแอมท็อป ดาบความถี่สูงเหรอ เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อืม
นั่นมันระเบิดอะไรอ่ะ
อืม
โอ้ดูเด้
อืม
โอ้ เข้าใจแล้ว แกรวมเอาความสามารถของเพื่อนของแกทั้งห้าเอาไว้ที่ตัวแกคนเดียว <laughs> พวกเราเล่นกันพอแล้วนะอย่าอยู่เลยแอมท็อป สมกับเป็นด็อกเตอร์วาคอสทำให้ไอ้บ้าเซ็กโทกลายเป็นตัวน่ากลัวแบบนี้ได้ งั้นนะมีการต่อสู้ถ้างั้นก็ห้ามให้บุคคลออกมานอกบ้านปิดกั้นเส้นทางเดินทั้งหมดเอาไว้ และประกาศภาวะฉุกเฉินซะ ทันทีเลย
ภาวะฉุกเฉิน
เกิดเหตุการณ์ก่อการร้าย ประกาศภาวะฉุกเฉิน ขอให้ประชาชนทุกคนกรุณาอย่าออกมาจากบ้าน ขอย้ำอย่าออกมาจากบ้าน
ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เห็นเขาบอกว่าโซอนอยกำลังสู้กันอยู่อะ
สู้กัน จะเป็นไปได้ยังไงอ่ะ เพราะว่าเจ้าพวกซอนอยที่ถูกดัดแปลงจะถูกติดตั้งให้ซื่อสัตย์ต่อโครนอส แล้วมันจะแตกคอกันเองได้ยังไงกัน ที่สำคัญถึงแม้จะเป็นแบบนั้นขึ้นมาแต่การประกาศภาวะฉุกเฉินทั่วเมืองแบบนี้มันเกินไปหน่อยนะถ้าหากว่า มีอะไรที่พอจะสู้กับโซนอยได้แล้วก็ มันจะต้องเป็น
โช โชแน่ โชกลับมาแล้ว
ฮะ
โชไม่รู้ว่าพวกเราอยู่ที่นี่ เดี๋ยวฉันจะออกไปบอกเขา
เอามิสกิเดี๋ยวก่อน นี่เดี๋ยว
เฮ้ย ปล่อยนะ
มิสกิคิดจะไปไหนอะ
ก็เพราะ ก็เพราะว่าโชเขาไม่รู้ว่าพวกเราอยู่ที่นี่แน่ ฉันก็เลย
ใจเย็นก่อนมิสกิ ยังไม่แน่ใจเลยไม่ใช่หรือว่าเป็นโชว์หรือเปล่าอ่ะ
แต่ว่า ถ้าหากว่าเป็นโชล่ะ
อ๋อ ก็ได้ไปกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนสิเวลาแบบนี้คืนออกไปข้างนอกถ้าหากว่าโดนตรวจพบแล้วจะทำยังไงล่ะ
ยังไงฉันก็จะไป นัสกิ ขอโทษด้วยนะ
เดี๋ยวก่อน เข้าใจแล้ว ถ้างั้นฉันจะไปด้วยแล้วกัน
เออแต่ว่า
แถวนี้นะฉันรู้จักดีมากกว่าเธอนะตามฉันมาเถอะนะ ทางนี้
โช ต้องไปโชว์แน่ๆ
ว่าไงแอมท็อปนี่นะเหรอ Battle Crusher สุดยอดที่สามารถพัฒนาตัวเองได้ของแกนะ ฮะบ้าที่สุดเลยต่อให้มันไปทำการดัดแปลงใหม่รวมความสามารถเอาไว้มากมายก็เถอะนะแต่มันก็ไม่น่าจะไล่ล่าเราได้แบบนี้เอานี่ไปกินเลย โอ้โหไอ้อะยังไม่เข้าใจอีกอะไอ้การโจมตีแบบนี้มันใช้กับฉันไม่ได้หรอกนะฮะยังจะมีลูกเล่นอีกอะ ไม่ได้เนี่ย แฮ่ไอ้โง่คิดว่าไอ้ของในแบบเนี้ยจะใช้กับท่านเซ็กโคดได้อะ คราวนี้ตาฉันบ้างละ เฮ้ยโถ่นี่มันอะไร แกติดกับข้าแล้วเซ็กทู ตอนนี้ร่างของฉันกำลังเริ่มจะรวมร่างกับแกแล้วคราวนี้แกคงไม่อาจจะตัดได้เหมือนกับตอนที่ตัดแขนตอนนั้นหรอกนะ <laughs> ไอ้เจ้าโง่แกต่างหากล่ะที่ติดกับของฉันนะ อ้าวโอ้ โอ้ย คลื่นความร้อนสูงของดาวเซลงั้นเหรอแต่ว่าทำไมกันทำไมเราถึงเข้าไปในร่างของมันไม่ได้ ในร่างกายของฉันได้สร้างภูมิคุ้มกันเอาไว้แล้วแกไม่สามารถจะแทรกแซงเซลล์เข้ามาได้หรอกเว้ยมีหนำซ้ำมันยังมีไวรัสที่สามารถจะแทรกกลับเข้าไปที่ร่างกายของแกได้ด้วย อะไรนะบ้านะการดัดแปลงใหม่ของแกมีความสามารถขนาดนี้มันก็น่าตกใจแล้ว แต่เนี่ยถึงขนาดใส่ไวรัสในตัวของแกเองด้วยเหรอเนี่ยแบบนี้ในร่างกายของไฮเปอร์ซานอยอย่างแกก็ เรื่องนั้นมันจะเป็นยังไงอีกไม่นานก็คงจะได้รู้กันแต่ว่าฉันตอนเนี้ยไม่ใช่ไฮเปอร์โซอานอยอีกแล้วฉันก็เหมือนกับแกในอดีตยังไงเป็น lost number ฮะ ฉันได้ละทิ้งความภาคภูมิใจของการเป็นไฮเปอร์โซอานอยไปหมดแล้วนั่นก็เพื่อพลังที่จะจัดการกับแกโดยเฉพาะอะ ว่าไงนะ เพื่อล้างอายที่เสียท่าแกแล้วก็เพื่อแก้แค้นให้กับเพื่อนที่ถูกแกกินไปยังไงเล่าแอมทอไป เพื่อนอย่างนั้นเหรอ
โอ้ยอะไรอ่ะ
ดูดิอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ
นั่นไง
โอ้ยมีการต่อสู้กันจริงๆด้วย
แต่ดูเหมือนว่าร่างที่เล็กกว่าจะถูกเล่นงานโดยฝ่ายเดียวนะแต่ว่า นั่นจะได้โชว์หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ
โชว์ต้องเป็นโชว์แน่ ก็เขาไม่ใช้อาวุธมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอะ เพราะเขารู้ว่าถ้าใช้อาวุธของ Guyver ที่นี่แล้วก็ต้องมีคนบาดเจ็บมากแน่นอนเลย เพราะว่าเขารู้อย่างนั้นเขาก็เลยไม่สู้ไงล่ะ ต้องเป็นโชว์แน่ๆเลย
แผลขนาดนี้แล้วก็กว่าจะฟื้นตัวได้ต้องใช้เวลาอีกนานเลย เฮ้ยแบบนี้เราคงใช้พลังไม่ได้ เตรียมใจสะเทนาแอบทอบคราวนี้ถึงวาระสุดท้ายของแกแล้ว
โชว์
มิสกิ